ใช่ใช่บอกกล่าวว่าตอนนี้เราได้ป่ากลับคืนมาแล้ว เราเรามาสักการะท่าน ให้ท่านช่วยดูแล สิ่งเหล่านี้ต่อไป
โอ้โหแบบทำให้เราแบบ
หรือเปล่า
แต่ก่อนเคยชื่นชมนะชื่นชมแล้วก็
เนี่ยสวยมากป่าเออ
คนดูนี่สิ
ศรัทธาเดี๋ยวนี้นะไม่มีละ
นี่คือมดตุมด อะไรก็ไม่รู้ ค่ะนี่มดมด อะไรก็ไม่รู้ ค่ะ
คุณย่าจะรอไปชิมไหมครับเอายอดมัน เดี๋ยวผมเด็ดให้
มันเป็นยังไงอยาก
หายากนะครับ
ใช่ใช่บอกกล่าวว่าตอนนี้เราได้ป่ากลับคืนมาแล้ว เราเรามาสักการะท่าน ให้ท่านช่วยดูแล สิ่งเหล่านี้ต่อไป
เอาให้กล้อง มาแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ตัวเล็กกระชั้นชิดแล้ว
กล่าวว่าตอนนี้เราได้ป่ากลับคืนมาแล้ว เราเรามาสักการะท่าน ให้ท่านช่วยดูแล สิ่งเหล่านี้ต่อไป
เอาให้กล้อง มาแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ดูสภาพป่านะครับ แล้วก็ให้ตั้งใจฟังเสียงของธรรมชาติเสียงของป่าให้ดีนะครับ
เนี่ยพี่ทำไมพี่ไม่ถ่ายอันนี้ลงไอ้เฟซลงเลยพี่เนี่ยเนี่ย สวยอ่ะ
อ๋อ เมื่อกี้ถ่ายอะไรอ๋อถ่ายยังรูปอะไรอ่ะรู้รู้จักปะ
หนูไม่รู้เนี่ยไม้ป่าที่ เห็นไหม
อะไรอ่ะ
ลูกเล็กๆอะไรก็ไม่รู้นะน่ารักจัง <laughs> ดอกไม้ป่าน่ารัก
ลองดูสภาพป่าที่อยู่ริมทางนะครับ ไม่ได้เดินลึกเข้าไปข้างในนะครับ ก็มีความอุดมสมบูรณ์ว่ายังเป็นสภาพป่าอยู่หรือเปล่าครับ ต้องช่วยกันดูนะครับ ต้องขอขอบคุณกลุ่มอนุรักษ์ป่าดอยสุเทพเป็นอย่างมากนะครับ ที่ กู้สถานการณ์ได้ทันนะทำให้ ป่าแห่งนี้ยังคงอยู่ต่อไปนะครับ สภาพป่า ณวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นี่เป็นการปลูกป่าครั้งที่หนึ่งในหมู่บ้านป่าแหว่งแห่งนี้นะครับ สภาพป่าสองข้างทางที่เดินเข้าหมู่บ้านก็เป็นอย่างที่เห็นนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ป่าแห่งนี้ยังคงอยู่และ เราได้มีกิจกรรมร่วมกันในวันนี้นะครับ